โปพูดอะไรหน่อยดิโปคุยสิโป
เอ้ย มึงจะกดดันกูทำไมวิลลี่
อืมก็ถือว่าเชื่อฟังกันดี เออเดี๋ยวนี้ก็เชื่อฟังกันเยอะ ใช้ได้ สามวัน ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทำไงดีเรา พูดดีด้วยก็แล้ว
ใครกดวะ
เออตลกมากเลยอันนี้รู้สึกว่าโอเคฮามากเลย
ใครกด
หัวเราะให้ฟังหน่อยได้ปะ
ไอ้เหี้ยปั่นปะเนี่ย
หัวเราะไม่หมดอะที่มาห้าคนอะหัวเราะแบบถ้าไม่อยากถ้าไม่บอกให้หยุดก็อย่าหยุด
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับมัน
ใครกดไม่รู้ครับพี่
มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ
ถ้าไม่ได้บอกให้หยุดอย่าหยุดนะหัวเราะดิอ่ะถ้าไม่ให้บอกอย่าหยุด
มึงบ้าปะเนี่ยใครกดวะไอ้รั่ว
ก็อย่าหยุด
เล่น
มึงบ้าปะเนี่ย ใครกดวะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มาให้หมดเลย
มึงจะทำปะ
หัวเราะดิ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 
ใครหยุดมึงโดน
โปมึงขำยี่เหี้ย
อ่า ไอ้วิลลี่
ไอ้พอส
ไอ้พอส
โหเขาให้ขำไม่ร้องไห้ไอ้สัตว์
พอใจยัง พอใจฮะ
แป๊บนึงอันนี้แป๊บนึงอันนี้
หนุ่ม พอใจยัง
ถามใคร ถามข้าเหรอ
อืม
โอ้พี่ชายพี่พี่ชายลองข้ามข้ามข้าข้าข้าไม่ได้บอกจ้ะ
ยังไปไกลไป
พอพอใจแล้วจ้ะ
พอใจยัง
ยังจ้ะ
อ่ะเอาดิใครบอกมึงหยุดวะ
เฮ้ยขำดิ
ฮ่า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 
ฮ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า วิลลี่
ขำดิอย่าหยุด
วิลลี่
พอใจยังพอใจแล้วบอกนะให้มันหยุดอะโอเคปะพอใจแล้วบอกว่ามันหยุด
ข้าข้าเห็นเขามีคนแอบร้องไห้จ้ะข้าไม่ได้ฟ้องจ้ะแต่แค่ข้าเพราะหูข้าได้ยินจ้ะ
เออนั่นแหละมึงบอกเลยพอใจแล้วให้มันหยุดแล้วกัน
ไอ้เหี้ยวินเคียนรก
เฮ้ยพี่พี่ขำดิ
มึงเอาคนอื่นมามาตัวกันเรา
เอ้ยพี่วิลลี่พี่ขำหน่อยดิ
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
เฮ้ยอย่างเงี้ยพี่
เออมึงดูดิใครใครขำดีสุดให้มันหยุดคนคนขำคนไหนขำเหมือนสุดอะให้มันหยุดโอเคปะวิน
เออ
เออเออเออ
คือเมื่อกี้พี่พี่ชายลองโปโลถือว่าไม่จริงใจนะพี่ชายข้าต้องไว้ที่หลังสุดจ้ะ
พอยังวินพอยัง
เฮียวิน
พอพอแล้วจ้ะถ้าท่านท่านคุยเรื่องของท่านเลยก็ได้จ้ะ
เอออยากได้อะไรไหมอยากได้อะไรไหม
อ๋อ
ไอวินกระซิบอะไรครับ
อ๋อข้าข้าไม่ได้อยากได้อะไรแล้วจ้ะพี่พี่ชายข้าเขาเป็นพี่ชายรองข้านี่
อืม
เขาเป็นน้องพวกท่านไงจริงไหมล่ะแต่เมื่อกี้ข้าแค่บอกไว้จ้ะพี่ชายข้าว่าพี่ชายรองไม่จริงใจนะ
มาดิมาดิ
มาดีมามาให้หมดอ่ะ
ไอทักเบอร์กูมาเก้าศูนย์สี่ห้าห้าไม่ไอทักมาเก้าศูนย์สี่ห้าสี่สาม
อ่าอย่าอย่าอย่าพึ่งดีกว่า
ไอพอด
อ่ะ
ปุ่มปุ่มปุ่ม enter ในคีย์บายมันคือตัวไหนวะ
ไม่ถึงอะไรวะ
enter อะปุ่ม enter อะแล้ว enter
นะ
ได้ได้ได้
ใครพูด
เอ้ยเมื่อกี้พี่แจ็คพูดว่าอะไรนะครับ
ปุ่ม enter
ใครจะพูดเหรอหรือว่า ใครให้มึงพูดใครแกพูดว่าอะไรนะ
cell phone มันจะมี enter อยู่ อยู่หัวข้อ cell phone ไงมันจะมีที่มันเป็นลูกศรเปโพที่เหล็ก
เรื่องเรื่องเรื่องแกงครับพี่ ตอนนี้ ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเคลียร์กันแล้วครับรักรักกันมากกว่าเดิมเลยครับแล้วก็ภาพภาพลักษณ์แก๊งตอนนี้กำลังไปได้ดีเลยครับ กำลังจะเต็มแก๊งแล้วครับ ขาดอีกสองสล็อตน้องกำลังเข้าเมืองครับ
เออ ที่เหลือรีบมา
อืม
แล้วก็จะรันแบบเต็มระบบเลยครับ
อืม แล้ว อันนี้คือมีความคิดของตัวเองแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมกูรู้สึกว่าคำพูดเหมือนประมูลเลยวะ
วิลลี่ เพราะเห็น พี่บอกให้รันนะครับก็เลยพยายามแต่ว่า <laughs> ไม่พูดดีกว่ากู
อืมแล้วมันไม่คิดเหรอว่ามันสายไปแล้ว ตั้งนานทำไมไม่ทำล่ะทำไมมาทำตอนที่มัน มันไม่ทันแล้วอะ ต้องมันมี ปรากฏการณ์ก่อนเหรอถึงจะทำได้
ไอ้วิลลี่ไอ้ไอ้เรนไอ้มึงมึงพูดหน่อยดิมึงให้กูพูดคนเดียวเลยนะเว้ยตอนนะ ถ้าเหรอให้กูรับจบอีกแล้วเหรอเพื่อนพูดดิมึงพูดออกไปดิ ขอโทษครับพี่อะไรก็ว่าไปมึงพูดมันดิสักคนหนึ่ง พูดเด อธิบายไปเลย
ไม่ได้เอาผู้หญิงมาใช่ปะ
ไม่ได้มาครับไม่ได้มา
เราไม่ได้เรียกไม่ต้องเอามานะ
ไม่ต้องเอาผู้หญิงมานะ พี่บอกไปแล้วนะพี่บอกไปแล้วนะ
เออ แล้วอยู่แล้วอยู่ในวอลใช่ปะแล้วมึงก็พูดในวอลนะ เออมึงแบบ มึงไปไกลไป ไปมึงกลับไปไหนก็ไปไป
อ้อ กูว่าแล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยเหรอแล้วเขาอยู่ในวอลใช่ไหมเมื่อกี้
อยู่ครับอยู่ครับ
อยู่ครับพี่
เออแล้วก็พูดในวอลนะมึงว่าเพื่อนมึงเป็นอะไรเนี่ย อ่ะ สติหลุดเหรอตรงนี้ ใช่ไหมสติหลุดปะ ถ้าใครตอบดีนะ หืม
ไอเลนไอเลนมันน่าจะมึนครับพี่
อยู่เรามาตั้งนานไปมึนขนาดนั้นวะ ตั้งแต่มีแฟนเหรอ ฮะ เอางี้เดี๋ยวมึงไปกระทืบแฟนมันให้กูดิ ทำได้ปะ
ได้เลยครับ
เออแล้วมึงเอาไปกระทืบต่อหน้ามันอะ ทำได้ปะ
ได้ครับ
มึงสั่งคนไปดิเด็กใหม่อะ
อะอะไรนะครับสั่งเด็กใหม่มาใช่ไหมครับ
เออสั่งเด็กใหม่ไปดิ
สั่งสั่งแค่ตรงนี้นะเพื่อนไม่ต้องสั่งในวอลนะเพื่อนเดี๋ยวมันไอ้นี่ มาคุยกันคุยกันตรงนี้เลย
มึงมึงก็มึงก็ทำดิมึงก็ทำ
แต่ว่า
ตัวสติมันจะกลับมา
มันต้องมันต้องยังไงวะ
เอางี้ดีกว่าไม่ต้องไม่ต้องกระทืบเดี๋ยวไม่ต้องกระทืบผู้หญิง
เรา เราเราไม่มีรูปลักษณ์อะเราไม่มีรูปลักษณ์อะ
ไม่ต้องไปกระทืบผู้หญิงมึงเอา มึงบอกให้ คนในแก๊งมึงสักคนหนึ่งอะ ไปอยู่กับแฟนมัน สักเจ็ดวัน โดยที่ให้มันนั่งอยู่ด้วยอะแต่ไม่ให้พูดอะไรเลย ทำได้ปะ ก็คือทุกวิถีทางก็คือมึงตัดให้มันไม่ให้พูดกันอะ ไม่ต้องให้มันติดต่อกันอะทำได้ไหมอันเนี้ย
ป่วย
อันนี้ง่ายไปว่ะ
พูดเลย
คนสติหลุดมันต้องเตือนสติแบบดีๆฮะ
ป่วย
ให้มันเลิกกันดีกว่า
โอ้โหเฮีย
ป่วย
ทำได้ไหม
เลนเอ้ยเพื่อนเอ้ยช่วงนี้เป็นไรเลนเอ้ย ตั้งติตั้งติ
มันจะได้สติกลับมาไงพี่เป็นห่วง ดีไหมยังว่าวิธีนี้ อืม
ได้ได้หมดเลยครับพี่
เอาวิธีไหนลองเลือกมาดิ เลือกมา เวลาอ่าสมมุติว่าเองเป็นหัวหน้าคนอะ
ครับพี่
คนในแก๊งเองทำผิดอะผิดกฎแก๊งอะ เองทำไงวะ
ต้องลงโทษครับพี่
อืมลงโทษไง
ก็ถ้าถ้าเป็นกรณีของไอเลน ที่พี่พูดมาก็ผมคิดว่า ถ้าไม่ให้มันคุยกับแฟนสักอาทิตย์หนึ่งน่าจะดึงสติกลับมาได้อยู่ครับ
ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้น
นั่งนิ่ง
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ ปล่อยลบไปเลย
อืม ลองไปคิดวิธีมาแล้วกันส่วนเรื่องแก๊งเอาไงดี อยากทำต่อใช่ไหม
ครับพี่ลุยครับลุยต่อครับ
เออ งั้นกูยกให้ มึงเอาไปทำกันเลย
ได้เอ้ยรถลบรถลบมีคนรถดิรถลบ มึงคุณรถทันกันไหมดิ
ไม่ทันแล้ว
เออ
ๆ
ให้มัน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอ็งมีรถปะถ้ามีรถก็ไปเผาไหมพี่
อย่าเพิ่งกระดุกกระดิกเดี๋ยวเดี๋ยวซวย
ไม่มีนะ เออมีรถช้าไม่เป็นไร
พาวไม่ไกลมากพาวไม่ไกลมาก เอ้ยวิลลี่เพื่อนมึงเงียบตลอดเลยนี่
ตามนั้นแหละอยากทำต่อใช่ปะก็ มาทำ
วิลลี่อยู่ไหมนี่เพื่อนวิลลี่
ครับ
หรือว่ามันก็ ตีกล้าขาแข็งดีนะ ต้อง ไม่ต้องฟังอะไรฮะ ช่วงนี้เรา ใช้ได้นี่หว่า ถือว่ารันขึ้นเยอะ ดีขึ้นเยอะเดี๋ยวนี้ มีทรงขึ้นเยอะ ก็ดูแลดีแล้วกัน จะเปลี่ยนกฎแก๊งจะทำอะไรก็เรื่องของพวกมึงละ พี่ยกให้ ไม่โกรธกัน ถือว่า ไม่มีอะไรติดค้าง
ยังไงวะต้องไปยุบเหรอ คือแกอยากให้ยุบใช่ไหมแต่เราไม่ฟังอย่างนี้เหรอ
แต่ก่อนมึงฟังกูใช่ปะ พวกมึงทุกคน แต่มาวันนี้มึงอาจจะไม่ต้องฟังกูแล้วก็ได้ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลก อย่างที่บอกแหละคนเรามีที่ทางมีหน้าที่ของตัวเอง มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบต่างกัน ทำไม่ดีแล้วกัน ไม่มีอะไรละเจอกัน thank you ที่มาบอกว่ายังไม่หยุด ดูแลดีนะ แต่ถ้าพวกมึงไม่เอาแล้วกูเอาคืนนะ ชื่อแก๊งกูอะ ไป
ไปก่อนเด้อพี่ชายลองฮอนด้าเดินกับยามาเก้า
เขาพูดอะไรนะ
อะไรฮอนด้าที่
ฮอนด้าฮอนด้าเดินกับยามาเก้าพี่ ไม่ใช่ยามาฮ่าพี่ยามาเก้า
ฮอนด้าฮอนด้าแดงเหรอ
ฮอนด้าเดินพี่ก็คือพวกเราต้องเดินอ่ะ แล้วก็ยามาเก้าก็ไม่ใช่ยามาฮ่าไงยามาเก้า ตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมไปเบิกรถสิไปดูพี่ปอ
ที่เข้าไม่ถึง
ไม่แต่เรื่องแต่เรื่องผู้หญิงอะต้องเอาไงดีวะไอ้เหี้ย
นั่นน่ะสิพี่
เอาตรงนี้ก่อนไอ้เฮียตอนนี้คือแป๊บนึงนะ
เลยเลยมาดิ
ที่
เล่นกลับดิ
เออเขาไม่ได้อะไร ในอาอาก็อาก็พูดในมุมของถ้าเกิดมองในภาพที่แบบว่า เชิงบวก แต่มันอาจจะแบบใช้จิตวิทยาเฉยคือ ในมุมเขาอะก็คือ มึง มึงต้องคิดเองได้บ้างแล้วอะเข้าใจไหมต้องกล้าตัดสินใจเองอะ
ตัดสินใจอยู่เนี่ยทุกวันนี้ตัดสินใจอยู่หมึกแล้วแต่ว่า
ก็ใช่ไง
มึงดูที่เขาพูด
ก็ใช่ไงก็ก็เขา
มึงช่วยกูพูดหน่อยช่วยกูพูดกันหน่อยเฮียกูพูดคนเดียว
กูก็อยากจะพูดแต่กูก็สุดท้ายคือ priority มันคือต้องมึงไงเข้าใจไหม แบบว่า ก็มึงอะหัวแก๊งมึงก็ต้องเป็นคนโต้โต้ตอบเขา มึงจะให้มาอะกูพูดพอดพูดมาให้คนนู้นคนนี้พูดแทรกมันก็ไม่ใช่เข้าใจไหม
รอวิลลี่อยู่กันวิลลี่
ก็ต้องเป็นนั่นแหละก็ต้องเป็นวิลลี่ไม่ก็มึงสองคนต้องพูดกันแค่
สรุปสรุปแล้วก็คือที่ที่ที่
คิดอยู่ตอนนี้
เออคิดอยู่เหมือนกัน
ทำไม ตอนที่กูไม่อยู่มันเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่าหรือยังไง
อ๋อเออแต่ตอนที่มึงไม่อยู่อ่ะ
วิลลี่ไม่รู้อ่ะ
มันมันไอ้นี่มันแค่แบบว่ามัน
งั้นอธิบายให้วิลลี่ฟังวะล่ะ
ทะเลาะกันอะแล้วมันก็เลยเคลียร์ใจกัน
เรียนเรียน
เล่นเล่นเล่น ยืนอยู่ในกกไม้น่ะ
บ่อยเรียนมาดิบ่อยเรียน
มาดิ
ไอ้วิลลี่จะได้รู้ด้วย ไอเลนมึงไอเลนมึงเล่าให้วิลลี่ฟังดิวิลลี่ยังงงอยู่ว่าปัญหาที่มัน
เล่าอะไรวะ
ปัญหาแรกที่มันลามมาถึงปัญหาเนี้ยมันคืออะไรวิลลี่ยังไม่รู้เลย
ปัญหาแรกคืออะไรวะ
ก็ก่อนที่พี่แจ็คจะสั่งยุบแก๊งไงที่มึงมีปัญหาที่มึงมีทะเลาะกับกูหรืออะไรอย่างเงี้ยมึงก็คุยกับวิลลี่เนี่ยวิลลี่ยังไม่รู้เลย
ที่มึงทะเลาะกับไอ้โป
อันนี้เข้าใจผิดกันนะพี่เลน
อ๋อมันเป็นเรื่องไอ้นี่เรื่องเข้าใจผิดเรื่องที่แบบว่ากูตอนนั้นน่ะกูรู้สึกว่ากูแบบว่าน้อยใจใช่ป่ะ เรื่องที่แบบว่า เออ เรื่องแก๊งแบบว่าแบบเออทำไมรู้สึกว่าแบบมันไม่รู้สึกว่าเหมือนแบบอยู่กันเป็นแบบครอบครัวเลยอยู่ความรู้สึกแบบว่าเหมือนแบบว่ามัน ต่างฝ่ายต่างแบบต่างฟาร์มต่างเล่นอะอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยในเรื่องหลักๆที่กูเล่าให้แกฟัง ถ้าแบบสรุปแล้วเดี๋ยวจะแบบลงรายละเอียดกว่านี้อีกไหมมันก็สรุปประมาณนั้นแหละ
อันนั้นแค่ปัญหาเฉยๆเฟรนลี่แต่ว่าเคลียร์กันแล้วนะเคลียร์กันแล้วแล้วแต่ว่า
อืมแต่ไม่แต่ว่าก่อนก่อนจะไปเคลียร์พี่แจ็คอะเขาสั่งให้เราไปยุบ
ไม่แล้วทำไมเขาถึงสั่งยุบล่ะมันต้องมีเหตุผลดิ
บอกว่า เขาบอกว่าเขาบอกว่าอะไรวะโปถ้ามันถ้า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 ไม่รักกันมันก็ไปยุบแก๊ง
เขาว่ารู้ เออถามว่ารู้ปัญหาแล้วถ้าถ้าไม่รักกันก็ไปยุบแก๊ง พูดงี้ปะใช่ปะ
ใช่ใช่ประมาณนั้นใช่ไหมใช่ป่ะพอดประมาณนั้นเออ
เออประมาณนั้น
ถ้าไม่รักกันก็ ไปยุบแก๊งอยู่ด้วยกันไม่ได้ถูกปะประมาณนั้น แต่ว่าเคลียร์เคลียร์แล้วนะเพื่อนก็เคลียร์แล้วแค่เป็นการเข้าใจผิดเฉยๆปกติ
อืม ก็คุยเคลียร์กันกับโปโลวันนั้นเลย
เคลียร์แล้วได้ได้บอกเขาไหม ว่าเคลียร์แล้วหรือว่า
เขาไม่อยู่เลยก็กะจะบอกตั้งแต่เมื่อวานแหละแต่เมื่อวานแกไม่มาใช่เพื่อน ที่เราวางกันไว้อะแล้วแกก็มาวันนี้ไง